หามุม
มันก็เอียงว่ะ
210ไซน์210บวก
แล้วมันจะไปให้ดึงให้มันเอียงเพื่อ
คอส300อย่างเงี้ยหาได้ไหม
เฮ้ย เจ็บเลยเนี่ย
ทำได้ไหมคะ
ได้
มาดูข้อนี้ค่ะผลตายของข้อนี้ค่ะไซ
พ่อกูบอกว่าผมกูยาว
น์ 90บวกคอส300ไซน์90มีค่าเท่าไหร่คะ1วงกลม1หน่วยจำไม่ได้แล้วตรงนี้ไง90องศา อันนี้ 0 1 แปลว่าไซน์เป็น 1คอส300
แล้วผมทำไมไม่เอาผิดรักษา
360อ่ะ
มายัง
1 0
เอายัง
ก็เป็น 1ใช่ไหมคะบวกกันได้อะไร
สอง
2
2แบบนี้ทำอย่างนี้ค่ะ
พูดกันไม่จำตรงๆนะ
ใช่ค่ะวงกลมพิกัดของ4จุดนี้จำให้ได้เนี่ยค่ะ แดงน้ำเงินเขียวเนี่ย ฟ้าเนี่ยค่ะพิกัดของ4จุดนี้ต้องจำให้ได้แกนต้องจำให้ได้ อันนี้เป็น1 0อันนี้เป็น0 -1 อันนี้เป็น -1 0หรือโจทย์ให้มาอย่างนี้นักเรียนนะคะ ไซน์330
โอ้
นักเรียนก็ไปหามาเอง ก็เวลาเทียบคิดให้คิดเทียบกับ360กับ180นักเรียนอย่างข้อนี้นะคะทำยังไง
310 ลบ30
360ลบด้วย
30
30เนี่ยค่ะ
อืม
เรียนก็ดูเลยไซน์
หนึ่ง
มีค่าเป็นอะไรคะ 360 มีค่าเป็น0ใช่ไหม
หนึ่งเลย เอา
ไซน์30มีค่าเป็นอะไร
หนึ่ง
นักเรียนดูไซน์นะคะทำไมถึงเป็น0นี่ไงคือตัวนี้ไงคะ เนี่ยค่ะไซน์ตัวหลักเป็น0
ยัง
ไซน์30มีค่าเป็น1ส่วน
2
ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไร
1ส่วน2
-1 ส่วน2แบบนี้ หรือให้มุมเท่านี้มาค่ะนักเรียนก็ไปหาค่าเอาเอง หรือให้อย่างนี้มาก็ไปหาค่าเอาเองนะคะข้อสอบนะ
ไม่ถูก
ต่อไปถ้าหาอย่างนี้ค่ะนักเรียนนี่
เดี๋ยวเจอ
เอาตายหาตอนนี้ของอีกไม่รู้เลย
ต่อไป
โจแล้วคุณไหน
เอามานี่ก็ได้นะบอกว่า เดี๋ยวก็ตอบเลย
นักเรียนถ้าเป็นอย่างนี้ทำได้ไหมเนี่ย ไปทำเองนะคะ
อาจารย์ถามทุกคน
ต้องดูว่าไซน์2พายส่วน 3 มีค่าเท่าไหร่ออกหมดค่ะทุกแบบฝึกหัดเลย
แสดงว่ามันต้องออก อาจารย์ออกแบบนั้นได้เหรอ
อ๋อ
มึงไม่มีตังค์เหรอ
อาจารย์พาทำหน่อยดิ พาทำพาทำ
อะไรนะ ข้อนี้ดูนะคะนักเรียนก็ดูค่ะที่ใกล้เคียงกับ2ที่3หารได้คืออะไร
อะไรวะ
ซีไอ
สาม
3ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นไซ
อะไรนะ
น์3พายส่วน3มันเกินมาใช่ไหม
เอาก่อน
ก็ลบออกด้วยพายส่วน3มันก็เหลือ2ตามที่โจทย์ให้มา
ไอ้โตไม่เห็นมัน
ต่อไปค่ะบวกด้วยคอส7พายส่วน6ใกล้เคียงกับ7ที่6หารได้ ก็6ใช่ไหม
ใช่
โจทย์เป็น7ค่ะก็ต้องบวกเพิ่มมันเท่าโจทย์เหมือนเดิม ตรงนี้นักเรียนตัดการอยู่คู่หรือคี่เนี่ย
ที่
ที่ตกทางไหน x ทางซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ทางซ้ายจุดนี้ค่ะไซน์มีค่าเป็นอะไรตรงนี้
เป็น ศูนย์
ตรงนี้ได้0บวกกับตรงนี้ค่ะตัดกันได้อะไรตรงนี้
หนึ่ง
ที่
ฮะ
ได้หนึ่ง
ได้เดี๋ยวได้0เสร็จแล้วมาต่อขอโทษเกือบจำผิดตรงนี้ไปได้0ตรงนี้ใช่ไหมคะต่อไปค่ะลบตามหรือทวน
ตาม
สาม
ต้องตามเข็มขึ้นมาตรงนี้ค่ะขึ้นมาปุ๊บตกควอแดนที่เท่าไหร่
สอง
ควอแดน2พายส่วน3กี่องศา
60
60ไซน์60มีค่าเท่าไหร่
ลบ3ส่วน2
รูท3ส่วน2แต่ว่าตกควอแดนที่2ไซน์เป็นบวกหรือลบ
เป็นลบ เอ้ยเป็นบวก
เป็นบวกก็รูท 3ส่วน2ตรงนี้ค่ะ6พายส่วน6ตัดกันเหลือพายเดียวค่ะ
ก็ต้องเป็น
เอา
ก็ตกมุมน้ำเงินเหมือนเดิม แต่บวกตามหรือทวน
ควร
ทวนมาข้อแรกนี้ค่ะ
คะแนนที่สาม
ข้อแรกที่3พายส่วน6กี่องศา
30
คอส30
ลบ3ส่วน2
รูท3ส่วน2แต่ควอแดนที่3คอสมีค่าเป็นอะไร
ลบ
ลบ
เพื่อ
รูท3ส่วน2บวกด้วยลบรูท3ส่วน2ค่ะหมดไหม
หมด
ตอบอะไรข้อนี้
ลบ
0แบบนี้ค่ะ
พายพาย
ก็จะเสร็จแต่ละข้อนะคะ
อาจารย์อย่าเพิ่งไป